สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำดิ่งลงไปแรงมากนะครับ แปดร้อย บาทจนปิดที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เล่นเอาหลายคนใจหายเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์กันหน่อยว่า การร่วงแรงขนาดเนี้ยมันเป็นสัญญาณอันตราย หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นแค่การย่อเพื่อไปต่อกันแน่
เป็นคำถามที่ถูกจังหวะมากเลยค่ะ เพราะว่ามุมมองในบทวิเคราะห์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าการร่วงลงครั้งนี้ เป็นแค่การพักฐานทางเทคนิคชั่วคราว ไม่ใช่การกลับทิศเป็นขาลง
อ๋อ แค่พักฐาน แต่พอเห็นราคาลงแรงขนาดนั้น ผมว่านักลงทุนก็อดกังวลไม่ได้อยู่ดีนะครับ ในบทวิเคราะห์เขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับว่าทำไมถึงยังไม่น่าห่วง
คือเขามองว่ามันเป็นการขายทำกำไรที่ปกติมากๆค่ะ หลังจากที่ราคาวิ่งขึ้นมาหลายวันติด พอเรามาดูเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้น ตัวชี้วัดโมเมนตัมอย่าง อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มส่งสัญญาณขาย เหมือนจะบอกว่าแรงซื้อระยะสั้น เออเริ่มแผ่วลงแล้ว
ครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ Oscillator อย่าง Stochastic อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับอยู่ในระดับขายมากเกินไปหรือ Oversold
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้ผมสับสนนิดหน่อย คือตัวหนึ่งบอกให้ขาย แต่อีกตัวบอกว่าขายมากไปแล้ว สรุปแล้วแบบนี้นักลงทุนควรจะเชื่อสัญญาณไหนกันแน่ครับ
สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ การที่สัญญาณมันขัดกันเองแบบนี้ ในทางเทคนิคแล้ว มันคือการยืนยันว่าตลาดแค่กำลังปรับสมดุล ไม่ใช่การกลับตัวเป็นขาลงอย่างถาวร บทวิเคราะห์เลยมองว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสซื้อเมื่อย่อตัว หรือ buy the dip ด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนรถกำลังชะลอความเร็ว แต่ยังไม่ได้จะกลับรถ แค่หาที่จอดพัก งั้นในระยะสั้น กรอบที่ต้องจับตาก็คือ แนวรับ หกหมื่นสามพัน บาท กับแนวต้าน หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท แต่มีตัวแปรสำคัญคือค่าเงินบาทใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ค่าเงินบาทนี้ตัวแปรสำคัญมากสำหรับนักลงทุนในประเทศ คือทุก สิบ สตางค์ที่บาทแข็งค่าขึ้น อาจจะกดราคาทองในประเทศเราลงได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะคะ
อือหือ แปลว่าต่อให้ราคาทองโลกขึ้น แต่ถ้าบาทแข็งปก เราก็อาจจะไม่เห็นกำไรเป็นเงินบาทเลยก็ได้ ตรงนี้เป็นกับดักที่ต้องระวังเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
โอเคครับ ภาพระยะสั้นชัดเจนแล้วว่าเป็นแค่การปรับฐาน แต่ถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ ปัจจัยมหภาคที่บทวิเคราะห์พูดถึง มันแข็งแกร่งขนาดไหนครับ ถึงทำให้มั่นใจได้ว่านี่เป็นแค่การย่อเพื่อไปต่อ
ถ้าเราเชื่อมเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นแรงหนุนเชิงโครงสร้างใหญ่ ๆ อยู่ สาม ข้อเลยค่ะ ข้อแรกก็คือความไม่แน่นอนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
ครับ เรื่องดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้โอกาสที่เขาจะลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคมมันเหมือน เอ่อ โยนหัวก้อยเลย คือ ห้าสิ ห้าสิบ เพราะกรรมการเสียงแตก แถมข้อมูลเศรษฐกิจก็ขาดหายไปเยอะช่วงที่รัฐบาลสหรัฐ shutdown ไปตั้ง สี่สิบสาม วัน ความไม่แน่นอนเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ทองคำน่าสนใจขึ้นมาทันที
ยิ่งคลุมเครือ ทองยิ่งเด่น ว่างั้นเถอะ แล้วข้อสองล่ะครับ
คือการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ค่ะ ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดแล้ว พอเป็นแบบนี้ก็ทำให้ทองคำถูกลงในสายตาของผู้ซื้อที่ใช้สกุลเงินอื่นทั่วโลก และข้อสุดท้ายที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือวิกฤตหนี้สาธารณะสหรัฐ
ครับ
ตอนนี้ตัวเลขมันทะลุ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะคะ
โห
แล้วที่น่าตกใจกว่าคือมันเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยในเวลาแค่แค่ สอง เดือนเองค่ะ
สองเดือนเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันก็เลยไปทำลายความเชื่อมั่นทางการคลังของสหรัฐไปเยอะ
พอเป็นแบบนี้ ธนาคารกลางทั่วโลก อย่างจีนก็เลยต้องรีบหันมาซื้อทองคำเก็บเป็นทุนสำรองแทนสินะครับ
นั่นเป็นอีกแรงหนุนที่สำคัญมากค่ะ เมื่อมีปัจจัยบวกแข็งแกร่งขนาดนี้ เป้าหมายสูงสุดใหม่ที่บทวิเคราะห์พูดถึงที่ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท มันต้องอาศัยเงื่อนไขอะไรบ้างครับ ถึงจะเป็นไปได้จริง
เป็นคำถามสำคัญเลยครับ การจะไปถึงจุดนั้นได้ ต้องอาศัย สาม ปัจจัยที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน หนึ่ง คือเฟดต้องเริ่มลดดอกเบี้ยอย่างเป็นทางการ สอง คือเงินดอลลาร์ต้องอ่อนค่าลงอย่างรุนแรง และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดสำหรับราคาในประเทศเราก็คือ ค่าเงินบาทต้องทรงตัวหรืออ่อนค่าเท่านั้น ถ้าบาทแข็งสวนทางขึ้นมา เป้าหมายนี้ก็จะท้าทายขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ สรุปก็คือการปรับฐานระยะสั้น ดูเหมือนจะเป็นเพียงสิ่งรบกวน แต่ปัจจัยขับเคลื่อนระยะยาวยังคงแข็งแกร่งมาก ทั้งจากปัญหาหนี้สินของสหรัฐ แล้วก็แนวโน้มการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์
ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าขบคิดไว้อย่างหนึ่ง บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การตัดสินใจของเฟดและค่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมคะ แต่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งอาจสำคัญกว่า คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทยอยเปลี่ยนทุนสำรองจากดอลลาร์มาเป็นทองคำอย่างเงียบๆ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ เรากำลังเห็นแค่วัฏจักรของตลาด หรือกำลังเป็นประจักษ์พยานของการเปลี่ยนแปลงรากฐานของสินทรัพย์ที่โลกเรียกว่าปลอดภัยกันแน่คะ